รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เวลาแห่งความสุขของครอบครัวมักเกิดขึ้นบนโต๊ะอาหาร วันนี้รายการสำรับคนดังพามาเปิดเมนูสำรับอาหารสองแม่ลูกสุดฮอตแห่งวงการบันเทิง โดยผู้เป็นแม่ เธอคือราชินีเพลงร็อกตำนานศิลปินขวัญใจคนทั้งประเทศ แหวน ฐิติมา วันนี้เธอขอควงคู่มากับลูกสาวแสนสวย ปันปัน เต็มฟ้า ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนที่แจ้งเกิดในวงการบันเทิงแบบเต็มตัวเป็นที่เรียบร้อย ทั้งคู่จะมาเล่าเรื่องราวความรัก การดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน ผ่านสำรับอาหาร พร้อมเผยเรื่องราวการเลี้ยงดูในวัยเด็ก ผ่านเมนู สปาเกตตี้ซีฟู้ดที่คุณแม่แหวนตั้งใจรังสรรค์ให้ลูกสาวคนสวยทุกเช้า เรื่องราวความรักความผูกพันของแม่ลูกคู่นี้จะเป็นอย่างไร ไปชมกันเลยครับ
พรุ่งนี้อะคุณแม่ต้องไปงานคอนเสิร์ตที่เชียงราย
กี่โมงคะ
ช่วงกลางวัน แต่ว่าช่างแต่งหน้าทำผมมาทำ
โอ้ยคุยอะไรกันนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะเอาคุยเรื่อง
สวัสดีค่
คิว
สวัสดี
ะ
งานค่ะตอน
ครับ
คุยคิวงาน
นี้กำลัง
โอ
ค่ะ
ยุ่งนิดนึงเพราะว่ากำลังโปรโมทไอ้ภาพยนตร์
้เหรอครับ
ใช่
นเรศวรอยู่
โอ้ดังมากๆเลย
คุณแม่ก็มีงานด้วย
ต้องบอกคุณผู้ชมครับ พี่แหวนนะครับ เราย้อนกลับไปไม่กี่ปีนี้เอง
ค่ะ
เธอ เธอคือก็บอกว่า Queen of Rock
ค่ะไม่กี่ป
ของเมืองไทยเลยทีเดียี วไม่กี่ปี
ไม่กี่ปี
แล้ววันนี้นี่ลูกสาววันนี้ต้องบอกว่าเป็น มีชื่อเสียงมากเลยทีเดียวนะ
ก็
เพิ่งจะเริ่ม
ครับ
ประมาณนึงค่ะ
ต้นเพิ่งจะเริ่มต้นเองค่ะ
ก็เลยรู้ครับไปแอบรู้ข้อมูลมาเอาเมนูนี้มาฝาก
ค่ะ
อ๋อ
เป็นซีฟู้ดสปาเกตตี้หน้าซีฟู้ดครับผม
สปาเกตตีซีฟู้ด จริงๆมันต้องเป็นซอสแดง
คือเมื่อก่อนเนี่ยคุณแม่จะทำแบบมีผัดกระเทียมปกติ
เหรอฮะ ครับ
ก็คือ
ปกติเนี่ยหนูจะชอบทานซอสแดงเพราะว่ามันจะได้ทานมะเขือเทศด้วยเพราะว่าแบบ
เพราะมะเขือเทศมีประโยชน์
ชอบอะไรอย่างนี
อ๋อผิวด
ใช้ใช้ใช้
้ใช
ี
มะเขือ่เทศที่แบบว่าเป็นเป็นลูกๆอย่างเงี้ยเลยอะค่ะเอาไปต้ม
ครับ ครับ
แล้วก็มาปั่นเพื่อจะทำเป็นน้ำซอสมะเขือเทศเราจะไม่ใส่แบบว่าเป็นขวดขวดไม่ใส่ไม่ใช่
สำเร็จรูปไม่ใช่ทำเองทำซอสมะเขือเทศ
ใช่แล้วก็เคี่ยวนิดนึงแต่อาจจะใส่แบบว่าซอสมะเขือเทศเข้มข้นโพเท
โอ้ทำซอสมะเขือเทศเอง ผสมหน่อยหนึ่ง
นิดนึงนิดนึงสักประมาณว่าช้อนชาเท่านั้น
อ่า ครับโอ้ฟังดูตรงนี้แสดงว่าพี่แหวนได้ทำทำอาหารบ่อยเลยทีเดียวมา
ค่ะ
เมื่อก่อนนี่ทำเลี้ยงแขกเป็นปาร์ตี้เลย
ตั้งนานแล้ว
เมื่อก่อนคุณแม่จะ
ค่ะ
อืม
ทำอาหารเช้าจะต้องตื่นประมาณตีห้ากว่าอย่างเงี้ยค่ะมาทำอาหารเช้าให้หนูกินทุกเช้า
ครับ ครับ
ใช่
ประมาณสิบปีแล้วจนตอนนี้คุณแม่แบบเลิกทำอะไรทุกอย่าง
ตอนนี้เลิกทำให้ทำให้ทำเอง
อื
แล้วก็บอกว่าทำให้แม่ทานบ้างอะไรเงี้ยอืม
ม อืม
ค่ะ
แสดงว่าเมนูนี้ทานตั้งแต่เด็กเลย
ใช่
ใช่
ตั้งแต่เด็กเลยค่ะ
ค่ะเพราะ
ไหมครับ
เพราะว่าเป็นคนชอบกินเส้นคือจะเป็นคนแบบชอบเส้นมากกว่าชอบข้าวใช่ชอบเส้นเส้นก็จะกินได้ตลอดทุกเช้าแบบกินติดกันแบบสิบวันก็ไม่
ชอบเส้นเส้น อ๋อ
ใช่
เบื่อ
อะไรเงี้ยค่ะ
เด็กๆนิสัยเป็นไงตอนเด็ก
เป็นเด็กที่แบบว่าชอบทำอะไรเยอะว่ายน้ำเริ่มต้นเลย
ๆ ครับ
อยากว่ายน้ำพอไปเห็น
อ่าฮะ
เออ
ไอซ์สเกตอยากเล่นไอซ์สเกต
แล้วก็ไปเล่น
อ่ะก็เล่นอยากเห็นเขาเล่นยิมนาสติกเล่นยิมนาสติก
ครับ
คุณแม่ก็
นี่ไง
อยากจะเห็นบัลเล่ต์หนูก็เรียนบัลเล่ต์
ปลื้มไง เหมือนเราอยากลองอะไรไปทุกอย่างอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบดนตรีกีฬาอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายเนี่ยเราก็ต้องมาดูว่าความจริงแล้วเราเหมาะกับการเล่นเอ่อกิจกรรมไหนมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จ้ะ ครับ ครับเดี๋ยวไม่ไหว
ก็มาเหลือยิมนาสติกเป็นทีมชาติ
ค่ะ หนูเป็นทีมชาติได้ประมาณ สองสาม ปีอะค่ะ
ค่ะ
แล้วพอตอนม สาม กำลังจะขึ้นม สี่ เนี่ยก็ไปสอบทุนที่ Harrow เราได้เป็นทุนแบบเอิ่ม Headmaster Scholarship ก็คือเป็นทุนแบบนักเรียนที่แบบว่ามีความสามารถทางด้านแบบกิจกรรมแล้วก็ด้านการเรียน
โอ้ครับผม เรียนด้วยทั้งสองอย่าง
ไปด้วยค่ะ ก็เลยแบบไม่สามารถไปเก็บตัวได้ตามที่เขากำหนด แล้วก็คิดว่าตัวเองก็ได้ทำตามความฝันของตัวเองแบบมาถึงจุดหนึ่งแล้วที่ตัวเองพอใจมากแล้ว
ครับ
แล้วก็อยากจะทำความฝันอื่นๆให้สำเร็จบ้าง
ก่อนที่จะสมัคร Harrow เนี่ย สมัครเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน เหมือนคล้ายๆ
ครับ
เอ เอฟ เอส ก็สอบได้แล้ว แล้วได้ทุนที่หนึ่งเต็มไม่ต้องเสียตังค์เลย
โอ
ไป้
ยตายแล้ว
สิบเดือน แล้วเสร็จแล้ว
ครับ
กำลังเล่นยิมนาสติกอยู่ มันต้องเลือกแล้วอะตอนนั้นคุณแม่กับคุณพ่อคุณลูกแบบคิด
ครับ อืม ยากนะ
จะให้ไป
อืม
อเมริกาสิบเดือน หรือจะเป็นนักยิมนาสติกทีมชาติ มันซีเรียสมากตอนนั้นว่าจะเอายังไงมันต้องตัดสินใจ
แล้ว แล้วปันแล้วปัน
ก็แบบก็ตอนนั้นก็คิดว่าเราก็คิดว่าเราอันไหนแบบเรามีโอกาสทำในอนาคตยิมอย่างเงี้ยค่ะมันก็ไม่
เครียดไหม
ใช่ไหม
แบบเราแก่ไปเราก็ไม่มีโอกาสเล่นแล้วเราก็เหลือเวลาอีกประมาณสองสามปีเราก็เล่นไปเถอะแต่ว่าแบบไปเมืองนอกเงี้ยค่ะถึงแม้เราจะแบบไม่ได้ไปกับโครงการนี้มันก็ยังมีโครงการอื่นๆหรือว่ายังมีโอกาสอื่นๆอีก
อืม ครับ ครับ ยังมีโอกาสเออ
สรุปแล้วสละสิทธิ์อะสละสิทธิ์ทุนเต็ม
อะไรเงี้ย
เหรอ
เพื่อที่จะเล่นยิมนาสติกเป็นทีมชาติ แล้วก็ได้ไปแข่งที่คาซัคสถาน
โว้
และสามารถทำคะแนนได้แบบเป็นที่พอใจ
ครับ อู้เขาตบมือหน่อยครับเริ่มเข้าวงการบันเทิงตั้งแต่
ก็ตอนนั้นประมาณสิบสี่มั้งค่ะก็พอเราได้มีโอกาสแบบเข้าทีมชาติก็จะมีคนติดต่อมาแบบเออมาออกรายการกับคุณแม่หน่อยอะไรประมาณเนี้ยค่ะก็จะมีคนเริ่มรู้จักเรามากขึ้นก็เลยมาออกรายการแล้วก็แบบเออเห็นอะไรเงี้ยก็เลยแบบได้มาเล่น
จ้ะ ครับ อืมอืม เราก็เห็นอุ้ยตายแล้ว
เอ็ม วี ของพี่บี้ค่ะก็เป็นเอ็ม
จ้ะตอน
วีตัวแรกเลยในชีวิต
อ๋อ
เพลงไหนจำได้ปะ
เพลง Look Like Love ค่ะซึ่งตอนนี้ก็ยังเด็กมาก
อ๋อ Look Like Love
ก็
คือแบบ
สิบสี่ใช่ไหม
จริง
สิบสี
สิบ
ๆ
่แล้วยังทำ
สี
สิบสี่ย่าง
่
อะไรแบบ
สิบห้า
แสดงไม่เป็นอะไรไม่เป็นสักอย่างเลย
ครับหลังจากที่เล่น เอ็ม วี พี่บี้เป็นอะไรต่อ
ก็จะมีละครกับ Exact เรื่องบ่วงรักอันนั้นเล่นกับพี่แกงส้มค่ะพี่แกงส้มเดอะสตาร์
เรื่อง มองรัก อ๋อเป็นนางเอกเลยตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ใช่ค่ะ ตอนนั้นสิบหกค่ะสิบห้าสิบหก
สิบห้ากว่ากว่า
แต่ปัจจุบันนี้ต้องบอกว่างานในวงการภาพยนตร์เช่นผลงานที่น่าภูมิภาคภูมิใจ
ค่ะ
มากๆนะครับผม
ก็คือภาพยนตร์ตำนานสมเด็จพระนเรศวรค่ะ
ครับผม
ก็อันนี้เป็นภาคหกหรือว่าเรียกว่าภาคอวสานหงสา
ค่ะ
ครับ
คือภาคสุดท้ายแล้วจริงๆค่ะหลังจากแบบการชนช้างเกิดอะไรขึ้นกับตัวละครหลายๆ
ครับครับ
อ่ายุทธาถี
ตัว
ครับ
ใช่ค่ะก็อันนี้ก็จะเป็นการบอกเล่าเรื่องราวของชีวิตพระนเรศวรจนถึงสวรรคตเลย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ลูกสาวเราเป็นขนาดนี้เราดูแลกันยังไงเนี่ย
ตอนเด็กๆนี่ก็ดูแลกันแบบตลอดเลยนะคะตอนที่เล่นยิมเนี่ย
ครับ
ก็ต้องไปเช่าหอนอนอยู่ด้วยกันอย่างนั้นเลย
อ๋อ
เพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์จะซ้อม เช้าสามชั่วโมงบ่ายไอเย็นสามชั่วโมงตอนนั้นก็เลยแบบก็อยู่ด้วยกันตลอด
โอ้จำได้หมดเลย
จำได้หมดนะ
ตารางชีวิตนี่จำได้หมดทุกสิ่งอย่างเลยนะครับแม่คุณผู้ชมครับนั่งคุยกันครับต้องบอกว่าแม่แม่ลูกคู่นี้เนี่ยน่ารักมากๆแล้วก็มีความผูกพันความสัมพันธ์กันเยอะแยะมากมายนะครับผมเดี๋ยวอีกสักครู่ไปดูนะครับว่าความผูกพันเหล่านี้มากมายขนาดไหนผ่านสำรับอาหารที่เราจะมาให้ชิมกันครับพักสักครู่ครับ
ช่วงหน้าพี่ปังขอโชว์ฝีมือ งัดเมนูเด็ดรสเลิศเอาใจสองแม่ลูกกับเมนูแกงส้มยอดมะพร้าวอ่อนปลาแซลมอนรสชาติความอร่อยจะถูกปากสองสาวหรือไม่อดใจรอสักครู่ครับ ด้วยความฮอตของทั้งสองแม่ลูกที่มีงานแน่นไม่เว้นแต่ละวันจนทำให้ไม่ค่อยมีเวลาได้เข้าครัวทำอาหารให้กันอย่างที่เคยวันนี้พี่ปังจึงขอเติมเต็มช่วงเวลาแห่งความสุขให้กับสองแม่ลูกปรุงรสเติมรักไปกับเมนูแกงส้มยอดมะพร้าวอ่อนปลาแซลมอนเมนูง่ายๆที่ใช้เวลาไม่มากรสชาติความอร่อยจะถูกใจสองสาวขนาดไหนไปชมกันเลยครับ
อ่าคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับสำหรับคนดังนะครับอยู่กับแม่ลูกสุดที่รักคู่นี้นะครับผม
ค่ะ
วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำแกงส้มปลาแซลมอน
แซลมอน
ใส่ยอดมะพร้าวด้วย
ถูกต้องเพราะว่าแกงส้มกินแล้วไม่อ้วน
ครับผม แล้วปกติทำกับข้าวไหมครับ
ทำเป็นคนทำกับข้าวเยอะมากสมัยก่อนแต่เพราะว่า
เนาะ ครับ
พอตอนลูกโตแล้วงานมันเยอะมากก็เลยทำน้อยลง
ครับ น้ำน้องปันนะครับทำกับข้าวไหม
ก็พยายามจะหัดทำอยู่ค่ะแต่ว่าแบบไม่มีเวลาไปเข้าคอร์สอะไรเงี้ยก็เลย
ทำบ้าง
ครับ
ดูจาก YouTube เอา
ไปแอบดู YouTube
ใช
เอ๊ะไปตั้งใจ่จะทำจะไปทำให้ใครทานมาครับ
โอ้
ไอ้
ย
ต้องรู้แน่ๆเลย
ได้เดินเดินเดินออกไอ้เข้ามา
เอ้ยกลับมาก่อน
อ่ะนี่เลยครับผมส่วนผสมของเรานี่ง่ายมากเลยก็คือเนี่ยมีแซลมอนนะครับผม
ค่ะ
แล้วก็มียอดมะพร้าว
ค่ะ
แค่นี้เลยและที่สำคัญครับน้ำแกงส้มพร้อมปรุงของรอยไทย
นี่คือน้ำแกงส้มนี่คือใส่ไปเฉยๆเลย
เสร็จเลยนี่เลยเราตั้งไฟไว้นิดนึง
ไม่ต้องมานั่งตำโป๊ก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 ค่ะ
ไม่ต้องเลยจ้ะไม่ต้องเลยจ้ะ
ชิลมาก
โอ้ง่ายมาก
เราใส่ไปเลยครับใส่ไปเลยใส่ไปเลย
ค่ะ อันนี้เหมือนผสมมาเสร็จแล้วเรียบร้อย
ถูกต้องเราไม่ต้องทำอะไรเลยครับพี่หนครับ
อ๋อ
สบายมากเลยครับ
ก็คือแค่ใส่อันนี้แล้วก็ใส่เครื่องปรุงก็คือเสร็จเลย
ก็ไม่เอามาตำแค่นั้นเองก็ประหยัดเวลาในด้านการตำ
ถูกต้องจ้ะ ถูกต้องครับเสียงไม่ดังเลยครับบ้านข้างๆไม่สมัยก่อนเขาบอกว่าอะไรนะ
อืม สมัยก่อนเขาบอกว่าต้องตำเสียงดังๆอ่าต้องตำดังๆถ้าตำดังเนี่ยแสดงว่าทำอาหารเก่งสอนมาตั้งแต่ลูกสาวสอนมาตั้งแต่แม่บ้าน
อ๋อ เออ
ต้องตำอย่างนี้โป๊ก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 มันถึงจะละเอียดและอร่อย
เมื่อก่อนก็เข้าครัวกันแบบนั่งพื้นกันเลยเนาะ
ถูกต้องครับ
ใช่
กับพี่อะไรเงี้ย
ตำตำตำกับพื้นอ่ะ
จริงเหรอเป็นก็เด็กๆก็เคยจำได้เนอะ
ตามค่ะก็
ใช่
ดีมากครับ
แบบก็แบบพ่อแม่ไปทำอะไรอะหายไปในครัวนานมากก็เลยต้องตามไป
เอ้ยไม่ได้ไปทำอะไรนะพ่อแม่อะไรหายไปในครัวนานมาก
เอ้ย ก็ไปทำกับข้าว
ไม่ใช่ก็ใช่กันไปทำ
เออครับ
ไง
กับข้าวไง
ครับครับ
ก็พูดซะแบบตกกระจายเลยอย่างนี้ก็อยากไปดูด้วยทีเดียวเหมือนกัน
ก็รู้
พูดยังไงเนี่ย
ก็นั่นแหละก็แบบคุณพ่อคุณแม่จะทำเอ่ออาหารพร้อมกันนะคะ
เออ ก็คือใช่แล้ว
ครับ
เพราะคุณแม่ก็จะทำอย่างหนึ่งคุณพ่อก็จะทำอีกอย่างหนึ่ง
เวลา โอ้ยเร็วมากเลย
นี่พอเดือดแล้วก็เรียบร้อยแล้วครับพี่อันครับ
ใช่ค่ะ
ใช่จะได้
แล้วแบบแซลมอนก็สุกเร็วด้วย
ถูกต้อง
ทุกอย่างแบบโอเคมาก
นี่
ใช่เราจะได้ทานเร็ว
โอ้รู้เรื่องขึ้นมาเลยทีเดียวรู้เรื่องขึ้นมาเลยทีเดียวอย่างนี้เราก็รู้ขึ้นมาเลยอย่างนี้ มาพร้อมกันใหญ่เลย ผม
แบบนี้แขกมาแล้วก็แบบไปทำแบบสิบนาทีก็เสร็จละ
เรียบร้อยแล้วนะครับผม
ๆเรียบร้อยเป็นแกงส้มปลาแซลมอนยอดมะพร้าว
แกงส้ม แซลมอน อุ
อ่อน้
ย
อืม
ครับผม
อืมก็เข้ากันดีกับกับน้ำแกงส้มเนาะ
นะครับ
มันจะมีความนุ่มอ่ะโอเคเนาะ
ปลาพอดีปลาพอดี
การทำอาหารเนี่ยมันต้องมีความพอดีของในเรื่องของเวลา
ถูกต้องครับ
ความแรงของไฟ
อ่าอุณหภูมิ
มันไม่ใช่
มันต้องอาศัยแบบประสบการณ์แล้วก็
ใช่ ใช
ใช่
จังหวะอะไรเงี้ย
่ใช่
รายละเอียดแล้ว
อืมเห็นค่ะ
เก่งขึ้นมาเชียร์เก่งขึ้นมาเชียร์เก่งขึ้นมาเชียร์แต่นี่ครับคุณผู้ชมครับอากาศร้อนๆแบบนี้นะครับใครๆก็ชอบเมนูนี้นะครับข้าวแช่
จริงๆแล้วข้าวแช่กับเราเนี่ย
อืมผูกพัน
ผูกพันกันมาตั้งแต่เขาเกิด
ใช่
เพราะ
ก่อนเขาเกิดอีก
ค่ะแล้วก็ทานได้มาตั้งแต่เด็กด้วย
อุ้ยทำไมก่อน
ก่อนเขาเกิดอีกเพราะว่า
อันแน่
พ่อเป็นมอญ
อุ้ยตำนานรักข้าวแช่แบบนี้ยังไงเอ๊ะตำนานรักข้าวแช่อะไรป่ะครับ
พ่อเป็นมอญเขาอยู่วัดมอญแล้วทุกทุกปีจะมีสงกรานต์วัดมอญแล้วทุก
ครับผม ครับ
ค่ะ
อืม
บ้านก็จะทำข้าวแช่
ครับ
เพื่อไปถวายพระ
ครับ
ในวันสงกรานต์วัดมอญ
ครับ
อืม
แล้วเขาก็จะคุ้นเคย
ครับ
ตั้งแต่อายุหนึ่งขวบก็พาไปละ enjoy มาก
เพื่อจะไปกินกะปิเลยอ่ะว่าเหมือนแบบว่าครั้งเดียวในรอบ
เออแปลก
เออเออ
ปีอ่ะ
นี่มันชอบกินกะปิ
ผมก็ชอบเพราะมันหวานหวานตอนเด็กๆผมก็กินอันนี้ผมกินอันนี้ก่อนเลยตอนเด็กๆไม่รู้จักเลย
จริงป่ะ เหรอแต่แปลว่าเด็กสมัยใหม่บางคนเขาเขาทานไม่ได้เขาทานกะปิเป็นว่าเล่นนะก็งงเขาเหมือนกัน
ครับ ก็ไม่ใช่ลิง
อืม
อืม
ใช่ไหมไม่ใช่ลิง ข้ามเรื่องก็ได้
อ่า
นี่เลยเมนูที่สองนะครับผมอันนี้ง่ายๆเวียดนาม
ค่ะ
ค่ะ
นะครับแหนมเนือง
คือเป็นคนชอบทานผักอ่ะ
ครับ
ตั้งแต่แบบนานมาแล้วแล้วก็เป็นคนเลี้ยงลูกแล้วก็ให้ทานผักตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่ยังไม่อายุไม่ขวบอะนั่งรู้ไม่ไม่รู้จะอะไรก็ให้เธอเธอถือแตงกวาแทะ
ครับ เออ
ถือแครอทแทะ
อืม
เราจะได้ชินกับผัก
ก็ชินมากับผัก
อืม
อื
ตลอดเวลาแล้วก็
ม
ตอนนี้กินผักอย่างเดียว
ก็แล้วพอโตขึ้นมาเราก็ทานแหนมเนืองกัน
<chuckles> ครับ
ค่ะ
เพราะว่าคุณแม่ก็ชอบผักอยู่แล้วก็เธอทานด้วย
ครับ อืม
ตั้งแต่ยังไม่สิบขวบ
ก็มันแบบน่าสนุกดีอะได้มาใส่นู่นใส่
ไม่มัน
ใช่ใส่นิด
นี่เออ
มันน่าสนุกแต่ว่าปันปันทานใบโหระพา
เนาะ เออ
ปันปันทานผักชีฝรั่ง
ผักแพรวกินไหมผักแพรว
อืม กินกินหมด
กินทุกผัก
กินเนาะ
เลย
เลยทุกชนิด
มันฉุนแต่มันก็ไม่ได้แย่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ นี่เด็กๆรุ่นใหม่ฟังไว้นะน้องปันทานผักนะทานทุกอย่างด้วยนี่เลยอันนี้ตายแล้วเอามาบอกได้ยังไงง่ายไปป่ะเนี่ยข้าวไข่ต้ม
อ่ะก็แบบเมื่อเมื่อก่อนมันมีง่ายกว่านั้นนี่ค่ะหนูสามารถง่ายจนถึงขั้นกินข้าวแบบใส่น้ำปลาได้
จ้า ไข่ดิบ อ๋อเหรอ
อย่าบอกเขาสิว่าเลี้ยงลูกแบบนี้
เอาข้าวกับน้ำปลา โห
ไอ้เมื่อก่อน
ไม่หรอก
เฮ้ยคุณแม่ทำไมโอ้โห
อย่างเงี้ย
ไม่
อย่างนี้คุณแม่ทำไมอย่างนี้เนี่ย
เฮ้ยแต่ว่าน้ำปลาเป็นน้ำปลาที่แพงที่สุด
หัว
แต่
ที่มีใน
น้ำปลา
น้ำปลาน้ำปลาเวียดนามอ่ะมัน
ร้านเออ
อ๋อเหรอ
อร่อย
เออน้ำปลา
เออใช่ใช่ใช่รู้แล้ว
มากค่ะ
เวียดนาม
แล้วอันนี้เหมือนแบบเขาน่าจะเอามาจากละครด้วยมั้งคะที่เรื่องแรกที่เล่นอย่างเงี้ยแบบต้องกินกับปิ่นโตแบบเล่นเป็นนางเอกจนอ่ะ
อร่อยมากอร่อยมาก อ๋อข้าวไข่ต้ม อ๋อโถ
ก็เลยเราก็ต้องกินข้าวกับไข่ต้มอะไรเงี้ยแต่ความจริงที่บ้านก็กินอยู่แล้วความจริงมันก็ไม่ได้แย่
โถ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  อ๋อ เหรอ
ไม่จริงๆก็คือเด็กอ่ะเขาควรจะต้องทานไข่เด็กนะคะ
นะ
ครับ
ไข่ต้มอย่างน้อยวันละหนึ่งใบ
ครับ
แต่ถ้าไม่ไม่อิ่ม
หนึ่งฟอง
ก็หนึ่งใบหรือฟองอ่ะ ทำไมมันต้องแย้งกันตลอดนะแล้วตกลงมันเรียกใบหรือฟองอ่ะ
ฟอง อ่า ฟองครับผมคุณแม่ครับ <laughs> ต่อมานี้เลยครับ
คล้ายๆอาหารมังสวิรัติแต่ว่า
ใช่
ครับจริงๆแล้วเป็นอะไรครับ
ก็ไม่ใช่ขนาดนั้นอาหารสุขภาพอะค่ะ
เป็นอะไรจ๊ะ
ก็เป็นการเอาปลามาผัดกับเห็ดแชมปิญองสดคล้ายๆเมี่ยงอะค่ะ
ใช่จริงจริง
ครับทานกับผัก
แต่ว่าเราก็จะใช่ค่ะก็จะเหมือนอันเนี้ยใส่เข้าไปในผักแล้วก็กิน
อืม ครับ
ก็กึ่ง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 เป็นอาหารฝรั่งกันแต่
แล้วก็จะมีประโยชน์อืม
อืม
จริงๆเนี่ยสูตรเนี้ยคือได้มาจากเพื่อนที่รู้จักกัน
ครับ ครับ
เขามาแนะนำให้เขาบอกว่ามันเป็นอาหารที่มีประโยชน์คือเราใช้ปลากระพง
อืม
อือหือ
ขาว
ครับ
มาสับแล้วก็ใช้เห็ดแชมปิญองสด
ครับ
มาสับสับสับ
อือหือ
ให้ในสัดส่วนที่เท่ากันคือหนึ่งต่อหนึ่ง
ครับ
แล้วเราก็เอาลงไปผัดใน olive oil
อ๋อน้ำมันมะกอกผม
แล้วเสร็จแล้วก็โรยเกลือแต่พริกไทยดำใช้พริกไทยดำที่สับแบบสดๆไม่ใช่พริกไทยที่มาเป็นผงๆ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
แล้วก็ผัด
ครับ
แค่นั้นเองแล้วยูก็มาห่อกับผัก
ง่ายๆครับ
ทานเหมือนเมี่ยง
อะไรก็ได้ซึ่งเมนูเนี้ย
แล้ว เขาทำให้เรากิน
แต่ว่าพี่แหวนสอน
ใช่
ค่ะ
ใช่ไหมแล้วก็ทำให้ทำให้ทานเป็นคนแรกไหมที่ได้ทาน
ใช่
เมนูนี้
ไม่เลย
เอ๊ะทำไมนิ่งไปครับเอ๊ะทำไมนิ่งไปครับ
ไม่เคย
อืม
เอ๊ะถามใครเนี่ย ถามลูกนะ
อ่ะตอบ
ไม่เคยค่ะอันนี่ทำให้แม่
ครับเอ๊ะทำไมเมื่อกี้อึ้งไปครับนี่
แม่แม่งงหนูว่างงด้วยแบบ
เหรอต่างคนต่างงงนะ
เออ
เออ
ผมถามไม่เข้าใจ
เออ
เนี่ยไม่รู้เรื่องเลย
เนี่ย ปังอะถามอะไรฟังไม่รู้เรื่อง
ดูดิ
มาพี่ฝังอีกนะเนี่ย
ครับผมต้องบอกเลยคุณผู้ชมครับแม่ลูกคู่นี้มีความสัมพันธ์มีความน่ารักเป็นพิเศษนะครับผมเหมือนคนนอกยังไงไม่รู้บอกไม่ถูกนะครับผม
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
แต่ก็คล้ายทีเดียว <laughs> อ่ะไม่เป็นไรครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้าไปดูนะครับร้านโปรดของแม่ลูกคู่นี้ครับ
ช่วงหน้าแม่แหวนและน้องปันปันขอย้อนเรื่องราวความผูกพันกับร้านอาหารในดวงใจหนึ่งในร้านโปรดประจำครอบครัวจนเป็นที่มาของชื่อเล่นน้องปันปันเรื่องราวจะเป็นอย่างไรช่วงหน้าครับ หลายคนอาจมีวิธีตั้งชื่อลูกที่แตกต่างกันไปแต่ชื่อของปันปันเต็มฟ้าลูกสาวคนสวยของแม่แหวนฐิติมาเกิดจากชื่อร้านอาหารแห่งนี้ร้านแห่งนี้จะมีความหมายความผูกพันกับเธอทั้งคู่อย่างไรไปติดตามชมกันเลยครับ
และนี่เลยนะครับร้านโปรดของแม่ลูกคู่นี้นะครับผมคือร้านปันปัน
เป็นเป็นภาษาอิตาเลียน
ใช
อุ้ย
่
คนเขาชื่อเหมือนลูก
ชื่อเหมือนน่ะ
คนคนหลายคนนึกว่าเป็นหุ้นว่าเป็นหุ้นเป็นแบบ
เล ย
หรือเปล่า
เจ้าของหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราแบบปันปันของเราไม่ได้สะกดจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้สะกด
ไม่ใช่นะครับ ครับ
P U N Q N
ครับ
สะกดว่า P A N P A N
ก็เหมือนร้านนี้เลย
ก็คือปันปันค่ะเป็นเป็นเป็นภาษาอิตาเลียน
ก็เหมือนร้านนี้เลยปันปันเออ
คุณพ่อคุณแม่ก็ชอบมากินตั้งแต่แบบนานมากๆแล้วตั้งแต่
ตั้งแต่
ตั้งแต่ยัง
ก่อนที่แบบ
ก่อนเขาเกิดใช
ไม่มีตั้งแต่ยังไม่มี
ใช่ค่ะเพราะว่าด้วยความที่แบบมันเป็นอาหารอิตาเลียนที่ไม่ได้แบบต้องมานั่งแบบใส่ชุดหรูกินกัน
่
เออใช่
คือแบบ
แต่
ใช่
นั่งกิน
เป็น
ใช่
กันเหมือนอยู่ที่บ้านจริงๆแบบ
homemade เออ
ครับ
homey อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่จำเป็นว่าแบบต้องหรูหราจนเกินไปแต่อันนี้ก็คือแบบมันอร่อยจริงๆอ่ะ
อืม ตอนนี้เราอยู่กันที่ซอย สามสิบสาม เข้าจากสุขุมวิท สามสิบสาม มาประมาณสักไม่เกินร้อยเมตร ร้านอยู่ขวามือเลย และทีเด็ดของที่นี่ครับ นี่เลยแนะนำให้คุณแม่แนะนำพี่แหวนแนะนำอ่า
ใช่นี่คือสลัดทูน่าจริงๆอะมาทานตั้งแต่ก่อนมันบันเกิดแล้วเป็นชอบมากถูกใจมากเพราะเป็นคนชอบทานสลัดทานผักทานแล้วก็จำทานแล้วก็จำจนไปทำเองที่บ้าน
ครับ ครับ นี่
แต่ถ้ามีเวลาก็จะมาทานที่นี่เขาเป็น original ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะแล้วก็อร่อยไม่แบบไม่เปลี่ยนเลย
แล้วก็ อร่อยนะ
ค่ะใช่
ถัดมานี่เลยครับ นี่เป็น
ของคุณพ่อค่ะ
คุณพ่อชอบค่ะ
อ๋อคุณพ่อชอบ
คุณพ่อจะชอบแม่กับลูกอาจจะแบบชอบเหมือนกันแต่จะทานน้อยหน่อย
ครับ
อันนี้มันจะครีมเยอะ
ใช่
ครับ
แต่บอกว่าอร่อยไหมอร่อยมาก
ค่ะ
อืม
แล้วมันเป็นเนื้อลูกวัว
ครับผม
มันเขาเรียกว่าวีล
วิววิว
เนื้อก็จะนุ่มแต่เราก็จะทานกันแบบว่าสมมติสั่งมาจานนึง
แล้ว ครับ
คุณพ่อทานเยอะหน่อย
เราก็ แล้วเราก็ขอแชร์นิดนึงแล้วเราก็ทานสลัดกันค่ะ
นิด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  อ๋อครับ
ค่ะ
เมนูนี้ชื่อว่า
จริงๆแล้วมันก็ไม่รู้ว่ามันชื่อว่าอะไรเลยนะคะตั้งแต่ทานมาเนี่ยเป็นหลายสิบปีอ่ะ
ครับ ครับ ครับ
มันก็บอกว่าขอเนี่ย veal ราดซอสครีม
อืม
อ่าครีมซอสอ่าฮะครับ
ซอสครีมเห็ดแค่นั้นแค่นั้นเองแต่เพิ่งจะรู้ถามเขาเมื่อกี้อะ
ครับ
อะไรนะ
สการาปินี
แซคคาโรบินี่
ซาคาราเบนี่
ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้
นี่เพิ่งรู้วันนี้ไม่รู้พูดถูกว่า
ครับถ้าอีกทีนี้ไม่น่าเหมือนเดิมแล้วนะ
ไม่ไม่เหมือน
อยากรู้ก็ต้องมากินที่นี่ครับผมส่วนนี่เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ อาหารพื้นๆ
ใช่ค่ะ
ครับ
ของอิตาเลียนจริงๆก็คือสปาเกตตี้
อ่า
meat sauce
ครับผม
ซึ่งจริงๆเราชอบที่นี่เพราะว่ามันมีความแบบเข้มข้นแล้วแบบมันมันไม่หวานมันไม่
ใช่
ไอที่แบบซอสหวานๆนี่คือไม่ใช่
อืมใช่
ต้องบอกว่าผิด
อืม
ผิดเนาะกินแล้วผิดเลย
ผิด
ผิดไม่มัน
รู้สึกแบบไม่ใช่
เออไม่ได้
ไม่ใช่ แล้วเสร็จแล้วก็เลยทานไปทานไปเหมือนกับอันนี้ค่ะไปลองทำดูแล้วก็ชิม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 ก็แล้วเราก็ดัดแปลงเป็นของเรา
อืม ครับ
เพราะว่าตอนที่แหวนทำให้ลูกเนี่ยใช้มะเขือเทศสดๆลงไปต้มแล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยแค่นั้นเอง
นี่แหละนี่แต่ฟังแล้วยากครับ
ค่ะ
นึกไม่ออกก็มาทานที่นี่แล้วกัน
ใช่
ใช่ค่ะมาทานที่ปันปัน
ง่าย
จริง
น่าจะ work
จริงค่ะเพราะว่ามันใช้เวลาต้องเคี่ยวหน่อยอันนี้มันต้องใช้เวลาเคี่ยว
ๆใช่ใช่ คุณแม่รู้เรื่องอาหารหมดขนาดนี้
รู้เรื่องเยอะมากค่ะ
จริงๆแล้วเคยเคยแอบกลับไปดูผลงานคุณแม่บ้างไหม
ก็เติบโตมากับการขึ้นคอนเสิร์ตของคุณแม่ตั้งแต่เด็กเราก็จะไปอยู่หลังเวทีมาตั้งแต่เด็กคือคุณแม่ก็จะพาเราไปแบบว่าเจอคนนู้นคนนี้ไม่ได้แบบว่าให้เราอยู่บ้านอย่างเดียวค่ะแล้วก็มีโอกาสเปิดหูเปิดตา
ครับ
เพราะถ้าอยู่บ้านก็อยู่คนเดียว
บ้าง ใช่ค่ะแล้วก็
<laughs> ไม่มีใครอยู่ด้วย
ได้เห็นว่าแบบเออก็แบบพอคุณแม่ไปงานต่างๆก็เริ่มจำแล้วว่าคุณแม่ list เพลงของเพลงไหนที่แบบคนชอบเพลงไหนคนแบบเออแบบร้องตามได้อะไรประมาณนั้น
อ่ะเพลงไหนไหนบอกสิ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีเรามีเรากับไดอารี่สีแดงค่ะใช่
อ่านี่ คุณแม่นะ ทำงานมาตั้งเยอะแยะจนถึงวันนี้เนี่ยโอ้โหเป็นคุณแม่ที่น่ารักคุณแม่ที่สวยมีอะไรที่น่าเป็นห่วงไหมคะถามคุณลูก
ก็น่าจะเป็นด้านสุขภาพมากกว่าค่ะเพราะว่าแบบคุณแม่ก็ทำงานหนักก็เหมือนทำสองอย่างทั้งเป็นแม่บ้านด้วยแล้วก็เป็นคุณแม่แล้วก็ต้องทำงานแบบในวงการอะไรอย่างเงี้ยด้วยคือมันก็เยอะมากจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอยากให้คุณแม่ดูแลสุขภาพเยอะๆให้เวลาดูแลตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ย
หรอ ครับ ครับ ทุกอย่างเลยอื ม อืม อืมและคุณแม่ล่ะครับแล้วคุณแม่ล่ะครับคุณแม่เป็นห่วงอะไรปันๆบ้างวันเนี้ย
อืมขอบคุณค่ะ ก็เป็นห่วงเรื่องการให้เขาดูแลตัวเอง เป็นห่วงว่าสิ่งที่เราสอนไปเนี่ยให้เขานำไปปฏิบัติเอง
ครับ
แต่เราไม่สามารถที่จะบังคับเขาได้ ลูกก็ต้องคิดให้เป็น เพราะแม่ไม่สามารถจะไปดูลูกเหมือนเด็กๆ ในวัยที่ลูกอายุแบบ สิบเก้า ยี่สิบ สามสิบ แล้ว ตอนนั้นลูกต้องดูแลตัวเอง
อืม
แต่ว่าแม่ก็จะเป็นคนที่ให้คำปรึกษาได้เสมอนะคะ
อืม อืม
ขอบคุณค่ะ
ให้คำปรึกษาได้จริงหรือเปล่า แล้วถ้าเรื่องหนุ่มๆล่ะคุยไหมคุยกับคุณแม่ไหม
จริง
คุยค่ะ
อุ้ยนี่คุยหมดเลย
คุยเลยใช่ป่ะ เหรอ
คุยบอกหมด
บอกคุณแม่มันก็สบายใจมากกว่าบอกคนอื่นอะ
จะบอกให้ฟังพาหนุ่มๆมาทานข้าวคุณแม่ทีเดียวคุณแม่รู้หมดเลย
จริง
จะบอกให้ฟังคุณแม่รู้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าให้คุณพ่อเจอเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณพ่อรู้หมด
จริงค่ะเชื่อ
โอ
เพราะว่า
คุณพ่อ
้ ยเด็กดีอ่ะ
เพราะว่าเขาประสบด้วยตัวเขาเอง
อ๋อเป็นอย่างที่พ่อ
แล้วคุณพ่อ
เชื่อเชื่อเชื่อคุณพ่อมากแต่
พูด
แล้ว
ว่าเชื่อคุณแม่นิดน้อยหน่อย
ทำไมอ่ะ
เอาเอาเอาแล้วไงครับผมว่าเก็บมีดเก็บมีดก่อนดีกว่า
ก็ก็เหมือนเหมือน เหมือนที่พี่ปังพูดไงว่าถ้าคุณพ่อนี่คือร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกไหมคะ
ครับ ผู้ชายเขามองเห็น
พอผู้ชายเขามองผู้ชายออกแต่ผู้หญิงเนี่ย
ครับ
เราจะมองในมุมมองของผู้หญิง
เออใช่
ถูกครับ
มันจะคนละแบบกันคุณพ่อพูดปุ๊บเขาเหมือนกับว่า
ถูกครับ
คุณพ่อพูดก็คือก็ก็เชื่อเลยอะ
อุ้ยทำไม ทำไมทำไมพ่อรู้ล่วงหน้า
เออ
เขาบอกว่าเนี่ยคนนี้ต่อไปจะเป็นอย่างนี้ แล้วมันเป็นอย่างนั้นจริง
นี่ นี่คุณพ่อเป็นมาเอ้ยเห็นมาก่อนเห็นมาก่อน
เป็นมาก่อน
พูดผิดคุณพ่อครับผมพูดขอโทษครับ
ๆแต่
ค่ะ
เออ
คุณแม่ก็คือจะแบบ เอ่อบอกให้เขาดูแลในเรื่องของความเป็นผู้หญิงของเขา
ครับ
มันจะคนละมุมมองกันใช่
สวยๆอ่าต้องรู้จักผู้หญิงยิงสวยสวยอยู่แล้วเดี๋ยวนี้ผู้หญิงสวยเยอะแต่ว่า
ค่ะ อืม
สวยด้วยต้องงามด้วย
ค่ะ
เนาะ
งามจากข้างในด้วยค่ะใช่
ใช่ครับผมใช่ครับผมต้องขอบคุณพี่แหวนแล้ว
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ก็น้องปันปันมากๆนะครับขอบคุณครับ
วันนี้สนุกมากแล้วอร่อยมาก
ถูกต้องครับสำหรับคนดังต้องลาไปก่อนแล้วนะครับพบกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หลังจากที่เราได้เห็นช่วงเวลาแห่งความสุข ความอบอุ่นบนโต๊ะอาหารของแม่ลูกคู่นี้ แหวนฐิติมาและปันปันเต็มฟ้าทำให้เราได้เห็นพลังความรักของผู้เป็นแม่ ทุกย่างก้าวที่เห็นลูกเดิน คือความหวังที่เต็มไปด้วยความสุข อาจมีหลายอย่างที่แม่ลูกคิดต่างกัน แต่ด้วยความต่างทำให้ทั้งคู่เติมเต็มและมองเห็นอีกด้านที่ขาดหาย เปรียบเสมือนกระจกที่คอยส่องสะท้อนเป็นเงาให้แก่กันได้ เสมอมา